อะแฮมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับบักเบคอนนะครับ โอ้โห เบคอนยกเซิร์ฟเลยครับ ไอ้นี่มัน add ไลน์ผมมา เออ ไม่ใช่ มัน add เพื่อนผมมา ผมไม่รับ มันจะทำอะไรกับผมวะเนี่ย ไหนวะ คือ เราก็มาเข้าเรื่องเรา ผมเก็บไอเทมถึง 1,000 แล้ว ผมจะมาซื้อสีฮาคิ ที่มันแพงที่สุดในร้านค้าเท่านั้น ซึ่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าครบหรือยัง เนี่ย 1,000 เต็มเต็มเลยครับ เราจะไปซื้อสีฮาคิครับ แล้วผมจะมาเปิดให้ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงกัน เห็นเขาบอกว่าเละเกินเนี่ย ซึ่งตอนนี้มันขายพอดีเลย ก่อนหน้านี้ผมเก็บ ถามว่าผมเก็บได้วันเดียวหรือว่า 2 วัน ผมจะบอกให้เก็บ 1,000 เนี่ย ผมเก็บได้ 2 วันครับ 2 วันเท่ากับ 1,000 ก็คือขยันเก็บนะครับ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ได้นะครับ คือผมครบนานละวันนี้ แต่ว่าผมรอสีเนี่ยมาขายมันไม่ค่อยมาขาย แต่ตอนนี้มันมาขายแล้วตอน 1 ทุ่มเนี่ย โอเคนะครับ ผมจะกดซื้อแล้วนะ ซื้อเลย นี่ คุณได้ปลดล็อกสีฮาคิเกาะลับแล้ว เฮ้ย เราลองมาเปิดดูสิ เนี่ยมันเท่หมดตรงไหนวะ มันเท่ยังไงอ่ะ มันแบบ เอ้า ยังไงอ่ะ มันสีแบบออกขาวๆอ่ะ แต่ดูแล้วมันยังไงวะ คือผมงงมากตอนนี้ เอาละ ตอนนี้มันบอกว่าปลดล็อกสีเกาะลับแล้วใช่ไหม นี่ไง มันปลดจริงแล้วด้วย เปิดใช้งาน แล้วก็ลองปิด แล้วก็เปิดอีกที สีมันจะออกแบบยังไงอะ ผมพูดไม่ออกเลย มันจะออกแนวฟ้าๆ แต่แบบฟ้าออก แบบยังไงวะ ผมงงว่ะ งงเกิน แบบ ดูดีๆ คือแบบ ไม่รู้จะพูด แต่เขาบอกว่าถ้าอยู่ที่มืดมันจะออกสีฟ้าๆยังไงไม่รู้ แต่ถ้าอยู่สีสว่างเนี่ยจะออกแบบนี้ ออกแบบทุกคนเห็นนี่แหละ แนวทุกคนเห็น ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ ก็เท่อยู่นะครับ ก็เท่อยู่ ก็ผมรู้สึกว่าก็สมราคานั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นของแรอีกอย่างหนึ่งนะครับ บ๊ายบายนะครับ บาย